ครับ เป็นพี่น้องจากวัดล่ามช้างนะครับ ครับ ในขณะนี้นะครับ ก่อนตี้เปิ้นจะทำการแข่งขันนั้น เปิ้นก็ได้ทำพิธีนะครับ ถวายปู๋จาองค์พระบรมธาตุหริภุญชัยกั๋นก่อน
สิบปกรสารยอวานยื่นยก ไหว้สาขาบนบ องค์พระสัตถา 10 นิ้วน้อมก่ายเกล้าเกศา ศีละวันตา ด้วยหัวแห่งข้า หมู่เฮายอบุญ ยังคุณพระคาธิรัตนาภิรุต วาระองค์โส ปุณโณ ปะปุต โลกุตตระเจ้า สัทธรรม สังฆสาวก ปิตุ
มาตัง
ศีลาตานัง สีตานม่อนไหว สุขสามประก๋าน ขอหื้อข้าได้เถิงนิพพานเมืองมิ่งจันทน์ ขอเป๋นนาวาขี่ข้ามต้าตาง สมุทรย่านกว้างนาตี ขอป๊นจากตุ๊กข์ภาวะโลกี เข้าเถิงตี้ดีนิพพานแห่งห้อง กิเลสามลทินบ่ข้อง สุขสบายดีเตี้ยงเต้า จ้วยกั๋น
สร้างบุญ
กุศลนี้เล่า ขอจักสู่เข้าเวียงงาม เฮาเกิดมาปบ ข่วงแก้วตังสาม กุศลบุญตาน ขอสมใฝ่อ้าง
ในปัจ
จุบันจ้วยกั๋นเติมสร้าง อายุยืนยาวเติมกำ ในข้อศีลธรรม อย่าหื้อล่วงล้ำ ขอจ้วยอยู่สร้างตานไป หมู่เฮาม่อนไทย ตึงผาสะไหล หยาดน้ำตานไป จั๊นฟ้าแม่นมั่น ตั้งมาละมาน อย่ามาขีดขัน ขอเถิงเวียงงามสว่างตุ๊ก มโนปุปปัง ใจ๋เฮาเกิดลุก ปีติจื้นสู่เจยบาน ศรัทธาม่อนไทย ได้ฮู้ข่าวสาร พร้อมกั๋นจักตานสลากซองข้าว แก่พระไตรสามองค์ผ่านเผ้า วัดพระธาตุเฮาแน่ชัด เดือน 12 เหนือวันตานแน่ตัด แน่มั่นเป๋นปางตางผู้เจยบาน พระธาตุแก้วกว้างเต็มอก